สวัสดีครับผมแจ็คสามง่ามนะครับ แจ็คสามง่ามแคมปิ้ง EP ที่ 3 เดี๋ยวผมจะมารีวิวเกี่ยวกับ Coleman USA Premium Dual Fuel Lantern 285 with Hard Carrying Case 3000945 นะครับ หรือเรียกว่า 285 นะครับ เป็น ตะเกียง โดยใช้น้ำมันนะครับ เป็นของ Coleman เป็นตะเกียง 2 หัวนะครับ โดยใช้แรงดันปั๊มเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ลักษณะตะเกียง ก็จะเป็นทรงนี้นะครับ วาล์วเปิดปิดก็จะเป็นตัวนี้ นี่นะครับ แล้วก็ตัวปั๊มเหมือนเดิมนะครับ ก็บิดไปทางซ้ายแล้วก็ปั๊ม ใช้แรงดันตัวนี้นะครับ ช่วยทำให้เพิ่มไฟนะครับ
ความ
แล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้ น้ำมันเบนซินขาวนะครับ ในการเติมนะครับ
มันไม่ใช่
ส่วนการเปิดนะครับ เหมือนเดิมครับ เราใช้ตัวนี้ก็ได้ครับ ตัวละ20 บาท เราก็ทำการนะครับ หมุนไปทางซ้ายนะครับ
นั่นเอามาลองไปอยู่
พอมีเสียงนะครับ เราก็กดเข้าไปเลยครับ นี่นะครับ เราก็จะมีไฟนะครับ เราก็รอไฟมัน ไล่ไฟอยู่นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวรอไฟเสถียรเดี๋ยวมันก็จะแสงจะสีนวลนะครับ รอสักพักนะครับ
มีแบบนี้
เห็นไหมครับ พอหลังจากที่มันเผาไหม้เรียบร้อยทำปฏิกิริยาเรียบร้อยแล้วครับ นะครับ สีก็จะออกนวลเลยไหมครับ ส่วนการเร่งก็บิดไปทางซ้ายเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยครับ นี่ผมก็รีวิวในช่วง ประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ แสงก็คือยังไม่สว่างมากนะครับ เห็นไหมครับ เร่งได้นะครับ ก็ถือว่าสว่างมากนะครับ Coleman ตัวนี้ก็ถือว่าน่าใช้นะครับ ตอนที่ผมซื้อมาจากช็อปตอนนั้นรู้สึกจะเป็น ราคา 5,300 บาทนะครับ จะมีแถมเคสมาด้วยนะครับ เนี่ยครับเป็นเคสนะครับ ส่วนการปิดก็ไม่ยากนะครับ แค่ปิดไปทางขวานะครับ ให้สุดนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับก็ดับแล้วครับ ครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแจ็คสามง่ามด้วยนะครับผม เดี๋ยวถ้ามีอุปกรณ์แคมปิ้ง ชิ้นต่อไปเดี๋ยวผมจะมาลงรีวิวใหม่นะครับ ขอบพระคุณมากครับผม